สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ มาพูดถึง ตารางเลขกำลังวันนะครับ ประจำวันพุธนะครับ ซึ่งวันที่ 1 กันยายนนี้ตรงกับวันพุธนะครับ 1 กันยายน 64 เนาะตรงกับวันพุธข้างแรม เดือน 9แรม 9 ค่ำนะครับ เดือน 9 ปีฉลูเนาะก็ทำข้อมูล หวยวันพุธไปแล้ว 2 คลิปนะครับ คลิปนี้ก็มาที่ตารางเลขกำลังวันเลยนะครับผม ซึ่ง หวยวันพุธล่าสุดนะครับ ก็คือวันที่ 16 มิถุนายน 2564 สินะ ก็ มีเลขติดเด่นอยู่นะครับ มันตรงกับข้างขึ้นเนาะ มันออก 861 กับ 17 ล่างนะครับ ก็เข้า 17 ล่างเลยนะ 1 นี่บนล่างเลยนะครับ นะ บนล่างเลย 7 ล่าง 8 นี่บนนะครับ ของงวดพุธล่าสุดเนาะ 16 มิถุนายน ขาดเลข 6 ตัวเดียว นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่จะนำเสนอในคลิปวิดีโอนี้หรือ คลิปวิดีโออื่นที่เกี่ยวกับ เนื้อหาของตัวเลขนะครับ เป็นเพียงข้อมูลที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับ แล้วก็บวกกับเครื่องมือ อย่างตารางเลขกำลังวันเนี่ยที่มีใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ผมเห็นมาหลายสิบปีแล้วแหละนะครับ ตารางเลขกำลังวัน ผมก็เพิ่งหยิบมาใช้เมื่อ 2 ปีหลังนี่แหละนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ดู ผ่านๆเฉยๆนะครับ แต่หลังจากนั้น2 ปีหลังมาเนี่ยก็เริ่มใช้ มันก็โอเคอยู่นะ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ หวยวันจันทร์เนาะตารางเลขกำลังวันวันจันทร์นะครับไม่เข้า นะครับ แต่ 16 มิถุนา 1 กรกฎาเข้านะครับเนาะ16 กรกฎาไม่เข้านะครับ ก็มีเข้ามีหลุดครับ ปีหนึ่งมี 24 งวด ผมว่าเข้าเกินครึ่งนะครับสำหรับตารางเลขกำลังวัน นะครับ เข้าเกินครึ่ง เข้าตรงกับผลหวยนะครับ ผลสลากในงวดนั้นๆ ผมต้องการเลขแค่ 6 ตัวนะครับ จากตารางเลขกำลังวันเนาะ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่ก็แล้วกันนะครับ เพราะทุกอย่างคือการคาดการณ์คาดเดา นะครับ ไม่ได้รู้ว่าออกหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใด นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านใดเป็นผู้ชมใหม่ฝากกดติดตามบน YouTube กิตติ คนคำนวณทีวีนะครับ พร้อมต้องกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้ากดเฉพาะติดตาม ระบบจะแจ้งเตือนบนหน้าฟีดเท่านั้นถ้ามีข้อมูลใหม่นะครับ เข้ามาทับมันก็จะไม่เห็นนะครับแต่ถ้ากดรูปกระดิ่งเนาะติ๊งติ๊ง <laughs> ตัวเลขก็จะมีตัวเลขแจ้งเตือนบนรูปกระดิ่งนะครับเวลาที่ท่านเข้าหน้า YouTube นะครับส่วนบน Facebook นะครับ เพจ Facebook กิตติคนคำนวณเนี่ยอยากให้ กดถูกใจนะครับกดถูกใจเพจนะครับ เพราะว่าถ้ากดติดตามอย่างเดียวนะครับบน Facebook เนี่ย จะไม่มีการแจ้งเตือนนะครับจะมีเฉพาะ เนื้อหา ขึ้นบนหน้าฟีดนะครับแต่ถ้ามีข้อมูลมาใหม่ก็จะโดนทับโดยข้อมูลใหม่อัปโหลดใหม่จากช่องทางที่ท่านติดตามนะครับ นอกเหนือจากกิตติคนคำนวณเนาะ ก็กดถูกใจนะครับบนเพจ Facebook แล้วกัน จะได้เห็นการแจ้งเตือนทั้งหมด อย่างที่บอกไว้ผมต้องการแค่เลข6ตัวนะครับ ก่อนหน้านี้เนาะหวยวันพุธคลิปแรกเนาะ ผมให้6ดับใช่ไหม นะครับ6ดับ 97% เลย ตารางข้างแรมนะครับมีเลข6อยู่ด้วย แล้วก็มีทั้งหมด7ตัวเพราะฉะนั้น ผมจะไม่พิจารณาอะไรมากมาย นะครับ ผมจะตัดเลข6ออกโดยอัตโนมัติ <laughs> ตามสูตรเลขดับก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เหลือ4 1 9 2 3 5นะครับ6ตัวเลข6ตัว จะเด่นทั้ง6ตัวไหมไม่แน่นอนครับ ถ้าเด่นได้สูงสุดคือ5ตัวเท่านั้น เพราะ2ตัวล่างมีแค่2หลัก10กับหน่วยนะครับส่วน3ตัวบนก็มีแค่3หลักคือหน่วย10ร้อยนะครับ2ตัวล่างถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็มีแค่ตัวเดียวนะครับ3ตัวบนเนี่ยถ้าเป็นเลขหามกับเลขเบิ้ลก็มีแค่2ตัวแต่ถ้าเป็นเลขตองก็มีแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้น6ตัวเนี่ย โอกาสที่จะเด่น5ตัวก็มีแต่ก็น้อยนะครับ แต่ถ้าจะเด่นทั้ง6ตัวก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมเนาะ แต่ทำไมถึงใช้6ตัวล่ะ ทำไมถึงใช้6ตัวเพราะว่า เพิ่มความเป็นไปได้นะครับเพิ่มความเป็นไปได้ แล้วก็อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้เนาะ6ตัว วินเป็นเลขชุด2ตัวได้เท่าไหร่ ได้36ชุดนะครับ4 4 4 1 4 9 4 2 4 3 4 5 1 1ลืม14ได้ไง14 19 12 13 15นะครับ36ชุดเนี่ยยังไม่แยกบนล่างนะครับเนาะยังไม่แยกบนล่าง ทำกันรวมกันเลย ก็อย่างที่บอกไว้ เลขดับ การนำเลขดับไปใช้งานคือการนำไปตัดเลขที่มันเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นหากท่านใดมีเลขดับอยู่ในมือนะครับก็สามารถมาตัดเลข1ใน6ตัวหรือ2ใน6ตัวหรือ3ใน6ตัวได้นะครับก็ดีเดี๋ยวผมจะพยายามหาข้อมูลนะครับมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับเลขดับเนาะ ต่อไปที่เลข9ครับ 94 91 99 92 93 95 2 4 2 1 2 9 2 2 2 3 2 5 3 4 3 1 3 9 3 2 3 3 3 5รอบนี้ผมจะประหยัดบรรทัด <laughs> นิดนึงเผื่อไว้เลขชุด3ตัวด้วยนะครับ เพราะว่ากินเนื้อที่ข้างบนเยอะนะครับ <laughs> ปกตินี่ผมจะวิน6แถวเนาะแนวตั้งเนาะ ต่อไปเลข5เนาะสุดท้ายแล้ว 5 4 5 1 5 9 5 2 5 3สุดท้าย55เลยรอๆเลยคนเดียวเลย55นะครับ นี่คือทั้งหมด36ชุดเนาะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 7คูณ5เท่ากับ35บวกอีก1เป็น36นะครับครบ ต่อไปก็เป็นเลขชุด3ตัวนะครับ ผมก็จะวินตามแนวทางที่ผมเคยทำเนาะแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ หากท่านใดชอบเลขหามเนาะเลขเบิ้ลเลขตองก็นำไปวินเพิ่มเติมได้นะครับ ขอใช้สีแดงเนาะเอาสีน้ำเงินแล้วกันมันจะได้ตัดกัน20ชุดไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ4 1 9 4 1 2 4 1 3 4 1 5โดยส่วนตัวแล้วผมชอบเลยเลขงวดนี้เนาะเลขแต้มต่ำผมชอบนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ 192 193 195 923 925 924 10 ชุดแล้ว ต่อไปนะครับ2หลักร้อย2 3 5 2 3 4 2 3 1ต่อไปเลข3นะครับ หลักร้อย3 5 4 3 5 1 3 5 9เหลืออีก4ชุดสุดท้ายนะครับ เลข5หลักร้อยเนาะ5 4 9ลองเช็คดูก่อนเนาะ เผื่อจะซ้ำกัน เช็คที่เลข5นะครับ54แต่ไม่ใช่95 5โอเค5 4 9นะครับ5 4 2ขอเช็คเลข5เนาะ5 5 5 5 4แต่ไม่ใช่2โอเคครบ โอ้ย4 5 2แล้วกัน <laughs> นะครับจะเขียน5 4 2นะเอาเลข4ขึ้นก่อน5 4แล้วเนาะทีนี้ก็5 1แล้วกัน5 1 2เช็คที่5อีกเหมือนเดิม ไม่มี1ครับ5 5 1แต่ไม่ใช่2โอเค5 1 2วกกลับมาที่4 9 3น่าจะไม่ซ้ำ นี่คือตารางเลขกำลังวันนะครับประจำงวดวันที่1กันยายนเนาะ ตัวเลขจากตารางเลขกำลังวันผมก็ไม่วิเคราะห์อะไรมากมายนะครับผมตัดแค่เลข6ออกไปนะครับตัดแค่เลข6ออกไป จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับวิธีการของผมก็จะวิเคราะห์หวยวันพุธด้วยว่ามันเข้าหรือไม่เข้าเนาะ อันนี้ผมวิเคราะห์จากตรงนี้อย่างเดียวเลยจุดที่ผมคลิปแรกที่ลงไปคือเลขดับวันพุธเนาะเลข6ตัดออกไปเลย นะครับ ตัดออกไปเลย ก็จะได้เลข6ตัว นะครับ หากท่านใดเชื่อมั่นในเลข6เนาะก็เหลือไว้ แล้วก็หาตัวตัดจริงๆแล้วเลข7ตัวนะครับเลข7ตัวนี่วินเป็นเลขชุด3ตัว วินเป็นเลขชุด3ตัวนี่ก็ได้35ชุดนะ35ชุด ทั้งตรงทั้งโต๊ดนี่ก็เป็น70ชุดนะครับ ถ้าเข้าโต๊ด ก็กำไรอยู่นะ <laughs> คิดเล่นๆนะถ้าเข้าโต๊ดก็กำไรอยู่นะ ถ้าเอาไป6กลับอีกแหละในกรณีไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเนาะ แต่ถ้ามันเบิ้ลมันตองมาหามนี่เจ็บหนักเลยนะ ถ้า <laughs> เอาไป6กลับนะครับสำหรับเลข7ตัวเนาะ7คูณ35นะโอ้โห35ชุดเนาะ7คูณ5ก็35 7คูณ30ก็210 210บวก35ก็เป็น245โอ้โห245ชุดนะครับ แต่ถ้า แตก3ตัวตรงๆนะครับ235ชุด ก็กำไรอยู่นะ <laughs> นะถ้าไม่ตรงเลขอั้นเลขจ่ายไม่เต็มนะครับ นะถ้าไม่ตรงเลขอั้นหรือเลขจ่ายไม่เต็มเนี่ยก็โอเคอยู่นะ ในกรณีที่ใช้งานเลข3ตัวนะครับ ผมว่าโอเคนะ ถ้าไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หาม ส่วน20ชุดเนี่ย ถ้าใครมีวิธีการตัดเลขดับได้ก็ เลขก็จะน้อยตัวลงการลงทุนก็จะ ง่ายขึ้นนะครับเนาะ แต่ก็ต้องมั่นใจเนาะว่าสูตรเลขดับ จาก7ตัวเหลือ6ตัวก็กลายเป็น20ชุดนะครับ20คูณ6ก็120นะครับ ถ้า6กลับนะถ้า6กลับนะ ถ้ามีวิธีตัดเหลืออีกสัก5ตัวนะครับก็จะเป็น เท่าไหร่ล่ะ เลข5ตัววินเป็นเลขชุด3ตัวได้10ชุดนะครับ6กลับก็60ชุด โอ้ลดลงเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนำไปใช้งานมันขึ้นอยู่กับคนใช้งานนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนาะคนก็จะ ชอบแบบตัวเดียว จังๆนะครับ <laughs> แบบเน้นๆไม่ต้องมาบอกหรอก20ชุดใครก็บอกได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับคนลงทุนนะครับ เล่นหวยแล้ว ได้กำไรนะครับ ลงทุนสูงหน่อยลงทุนเยอะหน่อยแต่ได้กำไรก็โอเคอยู่นะครับเพื่อความปลอดภัย จากเลข10ตัว ตัดเหลือ7ตัวนี่ ทำเป็นเลขชุด3ตัวนะครับลองเอาไปคำนวณดูแล้วกัน นะเพราะว่าสถิติเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามเนี่ย มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่มีโอกาสน้อยนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับ พูดไปก็จะออกทะเลไปนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ก็คือตารางเลขรางวัล นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจอกันคลิปถัดไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับ